ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ4 โมงเย็นค่ะ พี่เสือกับน้องชายเนี่ยพักที่ไร่ภูตะวันนะ อเมเตรียมที่พักให้เรียบร้อยแล้วค่ะลำบากนิดนึงนะคะ ต้องเดินขึ้นดอยอีก อเมบอกพี่เสือว่าเอาเสื้อกันหนาวมาเยอะๆ เพราะบ้านเราอะช่วงเช้ากับช่วงดึกๆจะหนาวมาก แล้วทุกคนคิดดูดินอนติดภูเขาแบบเนี้ยยิ่งหนาวไปอีกค่ะ แต่อเมรับประกันว่าบรรยากาศเนี่ยดีแน่นอน จองห้องที่สูงที่สุดให้แฟนเลยค่ะ ไม่รู้ว่าพี่เสือจะซึ้งใจหรือเปล่า ที่พักก็จะเป็นสไตล์บ้านๆหน่อยนะคะ ช่วงงานแต่งพี่ชายญาติๆเนี่ยกลับมาเยอะเลยค่ะ ทั้งญาติฝั่งพ่อและฝั่งแม่ ทุกคนก็จะมาพักบนไร่ภูตะวันนี่แหละ เดี๋ยวอเมจะให้พี่เสือเนี่ยพักผ่อนก่อนนะคะ ส่วนพวกเราสองสาวจะไปทำภารกิจกันต่อ ตามสบายนะจ๊ะหนุ่มๆ อเมเนี่ยไม่ได้ถ่ายอัปเดตที่พักเลยค่ะ คลิปนี้ก็จะมาเก็บบรรยากาศให้ทุกคนดูสักหน่อย ที่พักของเราเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 5 หลังนะคะ จะมีทั้งแบบกระโจมแล้วก็แบบห้องเลยค่ะ เดี๋ยวอเมจะพาทุกคนไปดูห้องแรกกันเลย มุมนี้แม่เพิ่งทำขึ้นมาใหม่น่ารักมาก เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปเล่นกัน ทุกคนน่าจะคุ้นเคยบรรยากาศบน